โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับ
พอมันเป็นคนมันโหดที่หายมันเป็นผีมันก็โหดอีก
วันนี้ก็จะมาเล่น XSHOT นะครับ ตัวนี้ครับ เราจะมาเล่นบอมสี่รูกันนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค ไปเลยเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ผมได้ทำบอมหมูลงไปแล้วนะวันนี้ก็เลยมาเล่นสี่รูให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
โอ้ ดีนะ
มัมมี่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไหววะ ไม่ไหวจริงๆห้องนี้ ต้องสู้ ปืนอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยมัมมี่ไม่ดุเลยวะ เอ้ย นี่ไงไม่ดุหรอ ไล่ตบแล้วน่ะ เพิ่งด่าเมื่อกี้เอง
ปืนอะไรวะ
เขาไล่ตบเลยนะ เพื่อนมายืนฟรีตรงนี้เนี่ย โอเค อัดเลยครับ อัดเลยตอนนี้ ยิงไม่โดน ตัวกระเด็น เนี่ยโดนสองตัวครับ เน้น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 
เพื่อ
ผมว่าบอมสี่รูมันควรยิงระยะใกล้ๆว่ะ ระยะไกลๆแม่งแบบถ้ายิงว่าวก็คือแบบมันก็ไม่แรงเลยครับ
ผงไอ้เป็นผง
คือถ้าใครที่แบบยิงยังไม่ค่อยแม่นนะสำหรับสี่รูผมว่าเล่นบอมหมูดีกว่า เหมือนผมเนี่ยนะครับยิงยังไม่ค่อยแม่นนะครับแต่อยากเล่นเฉย
มันมีสองตัวยังไงก็ประชาเว้ยบอกให้
ไม่เป็นไรครับเรา ชิวๆครับเราไม่ได้เก็บแต้มแข่งกับใครนะ เล่นชิวๆครับเล่นชิว
กูก็หาอยู่เนี่ย กูไม่ใช่กูไม่เล่นนะนี่
ก็อื่นนะขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรหัสสปอนเซอร์นะครับเขาได้สปอนเซอร์รหัสเข้ามาอุ้ยเคี้ยมัวแต่พูด
ไอ้เหี้ยเหมือนจะชนะ
โอ้โหไล่ไม่ทัน มีดทองมีดทอง วิ่งไวมาก เฮ้ยอันนี้มาเก็บอะไรตรงนี้อย่างนี้ก็โดนดิครับล้อมหนึ่ง มาดิครับ นี่ไงเน้นๆเลย
โคตรแรงเลยเฮีย
เขาเป็นนิ่งใต้หอเลยอะเขาไม่ช่วยเราล่าด้วยอะ ชิบหายแล้วบนหอมันยิงออกมาแล้ว เราไปตบตัวฟรีนะครับทุกคน นี่ไงตัวฟรีสนแค่ตัวฟรีครับ อุ้ยบอมอะไรวะยิงหายที 4,000 เลยอะ
ตายอย่าตายแล้วกูจะตายแล้ว
เริ่ม 4,000 กว่าโดนเม็ดเดียวตายเลย ชิบหายตบไม่โดน โอ้โห วิ่งไวเกิน มันจุกเก่งซะด้วยตัวนี้ไอตัวนี้มันจุกเก่งครับตัวนี้มันจุกเก่ง
ดูดิ ดูดิดูคนทำนี่ดูดิเนี่ย
เอามาดิครับ
เกิน
อุ้ย อะไรวะตบไม่โดนได้ไงวะ
ใครวะใครวะ
เอาเนี่ยเอ้ยโดนพกยิงเด้งครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลาหมดแล้วทุกคน ว่าแต่พูดอ่ะแบบโดนมันมีตบทีเผลอเลยอะเมื่อกี้ โอเคครับ
ว่ามันเล่นเหมือนมันไม่ผิววะ
ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับเพราะว่ามีเป็นเขาไม่ใช่มีปัญหาดิเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องเลยเครือกับชิบหาย
คือผมว่าค่อนข้างมีเรียนนะครับออนไลน์นะครับ
บ้านเลย โอ๊ย
ผมก็ต้องเรียนเหมือนกันนะ
มา
ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยอัพคลิปบ่อยเนี่ยเหมือนช่วงแรกๆนะครับเพราะช่วงแรกมันว่างจริงอ่ะคือช่วงแรกมันปิดนะครับมันไม่ได้ปิด
ขอไปกลางมา ขอเป็นมันมีกลางมา รอเลยใครเป็น
คือปิดแบบปิดเทอมอะอะไรประมาณเนี้ยปิดปีใหม่อ่ะผมก็เลยอัพคลิปได้นะครับ
เฮียยืนบังก็มา
ไปหลังมึงอะหลังมึงอะหลังมึงอะ
หลังจากนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์แล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยอัพคลิปบ่อยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ตัวล่องหนมาแล้วครับ เอาไง อุ๊ยไอ้เหี้ยทำไมต้องหวยออกที่กูวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอุ้ยมันมีอยู่นี่ นี่นะครับ
ยิงให้ล่วงยิงให้ล่วง
อ๋อ วิ่งไปบีดีกว่า ผมชอบเล่นบีนะสำหรับด้านฟาโรเนี่ยแบบบักบีอะนะครับ
จะปิงว่ะ
แป๊บ ฮึบโอเค
มาสิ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 มาดิ
เฮ้ยเพื่อนลบหน่อย โอ้ไม่ขึ้น เฮ้ยไอตัวล่องหนครับอัดไป หายไปไหนแล้ววะ อ๋อตายแล้ว
โอ้กว่าจะขึ้นหอได้เฮียทรมาน
เฮ้ยหลังกูตามมาหนึ่งว่ะ
ก็โค้ดมันแจกนะครับทุกคนไอที่ผมเห็นมีดผมไหมเนี่ยมีดผมนะครับมันแจกฟรีนะครับทุกคน
กระเดียนกระเดียน
ไปรับหน้าเพจ XSHOT นะครับ คือแค่โหลดแอป XSHOT นะครับ XSHOT Mobile นะครับก็จะได้มีดแล้วก็ระเบิด
หลบน้อย หลบน้อย
JD นะฮะแล้วก็เป็นหอกอะไรหอกมีดนั่นแหละอันเดียวกัน
เจ้าชายอ่ะ
นะครับ
นี่มึงเอาบอมอะไรมาเล่นเนี่ย
แล้วก็เป็นไอเทม
ไม่รู้บอมมันตอบประกาศเนี่ย
บวกวิ่ง 5มันเป็นไอเทมอะไรไม่รู้อะอยู่ในช่องไอเทมครับ
ถาวรนะ
ไม่ปัจจุบัน
เนี่ยประมาณนี้แหละที่ผมรับมานะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้าปั๊บโอ้โหเรียบร้อยเลยทีนี้
แล้วหมูมึง
ไปปั๊บคลิกขวาเฉยเลยครับ อึ๊บเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนเฉยเลยนี่ไงติดมุมหมอติดมุมหมอ เฮ้ยเดี๋ยวล็อกให้เพื่อนมีใครไปตบไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนหาย โอ้ตัวนี้มาอย่างงี้ก็เสร็จดี เหมือนมามอบอะ จริง โอเค เออครับ เนียนเนียนเนียนเห็นปะวะไม่เห็นแหละเห็นไหมเห็นนะโอ้โห ปืนก็ยิ่งดีมากเลยผมเด้งออกมาเลยเนี่ย ลูกซองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดปืนนี้ ไปครับ เดี๋ยวผมล็อกให้มาเดี๋ยวผมล็อกให้มา
เหี้ย ไอ้เหี้ยกระสุนก็หมด
เอาตัวไหนดีวะล็อกตัวนี้แล้วกัน ขวาขวาเออนี่ตัวนี้เอาเลยเพื่อนจัดไป สวย หมดแล้วฮะ เหลือตัวเดียวอยู่บนหอปะวะตัวนี้ เอ้ยอยู่บนหอจริงด้วย เอ้ยใต้หอดิ เมื่อกี้ลังเลอยู่ครับว่าจะเล่นบอมหมูหรือมีดหมูไอ้บอมหมูดีไหม โคตรอยากเล่นนะบอมหมู แต่ว่าคอนเทนต์เราวันนี้เรามาเล่น
อย่างนี
บอมสี่รูค้รับ
โอ้กูจะไป
ไม่จับบอมหมูเราจะไม่จับบอมหมูนะครับ เฮ้ยผมเป็นว่ะ
ปิงว่ะโอ้ย
โอเคผมเจอเหยื่อละ
รู้
ต้องได้ขั้นต่ำหนึ่งตัวนี่ไงหนึ่งตัว สวย สวย โอ้น่าจะตายว่ะ อึ๊บ เฮ้ยข้างบนเฮ้ยอึ๊บผมไม่โดน เฮ้ยต้องได้ตัวแล้วแหละอย่างเงี้ยอุ้ยไม่ได้โอ้โหติด โอ้โหตกข้างล่าง เวรกรรม
หน้าในกล่อง
โอ้เดี๋ยวสิรู้อัดครับเรียบร้อย นี่ไงนี่ไง ยิงเราไว้ยิงเราไว้ต้องโดนตบแล้วโอเค
อยากลองเปล่าอยากลองเปล่า
ยังไง
สี่รูสี่รู
เฮ้ยซีโร่ไม่ได้เอามามันกดเลือกไม่ได้เว้ยมันเลย
โหนิวเคลียร์
แถบปืนมันเลยไปแล้วเว้ยมันเลื่อนไม่เจอ
ไอ้เคียปืนนี้ มัน ไม่ได้แรงนะผมไม่ได้กลัวนิวเคลียร์นะครับในโหมดมัมมี่อะแต่มันรำคาญนะเสียงมันดังมาก
เอาไหมเนี่ยจะโยนให้เลยเนี่ย อยากลองไอ้หมูเหมือนกัน
ไปครับไปครับ
เลื่อนไม่เจอแม่งเลื่อนหาแต่ปืนไม่เจอยิบหาย
จะเอาหมูวะ
เอาเปล่า
ไอ้มึงอ้าว
บอมหมูมันยิงจากหอนะ เราจะไปตบคนเป็นหอกันนะทุกคน
เอาที่รู้ว่ามึง
ไปขึ้นออกไปเพื่อน
เอาโชคดีเลยสี่รู
ไปเพื่อนนำเลยเพื่อน โอ้ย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 
น่าจังวะ
ลงล่างก่อนครับลงล่างก่อนใจเย็นใจเย็น ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป เวลาเหลือตั้งเยอะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
เฮ้ยอุ๊บโอ้ไม่โดนครับ
กระสุนหมดนั่นแหละ
โอเคโดดไปเต้นก่อนจะตายจะตาย
กระสุนกูหมดมาเพื่อนๆ
เลื่อนมา 4,000ค่อยไปปะ
ทำไมหมดเร็วจัง
เอาอีกหน่อยแล้วกันอีกหน่อยหนึ่งโอเคมา ไปครับไปครับ ใต้หอมีเหรอวะเพื่อนมันไปทำอะไรใต้หอนะ โหกดจีแล้ววิ่งช้าเลย โหเต้นมาตั้งนานไอ้เหี้ยมันให้ผมเม็ดเดียว
มาอีกมาอีก
ลดไปครึ่งหนึ่ง
โอ้เป็นเพื่อนเลยจังหวะนี้
จาก 4,000 เหลือ 2,000 แรงมากนะสี่รูถ้าโดนเต็มๆเนี่ย ไปแล้วครับ เต็ม speed ไปแล้ว มาดิ
ยิงไว้ดิ
ไปเพื่อนอุ้ยโอ้โห 2,000 หายเลยครับหายไปกับตาเลย 2,000 ผม เฮ้ย มัมมี่น่าจะชนะป่ะตอนเนี้ย ต้องชนะแล้วจริง ต้องชนะจริง เรียบร้อยครับชนะยังวะยังไม่ชนะ โอเคเรียบร้อยครับโอเคครับยังไงคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนี่ก็อัดมาประมาณ10 นาทีแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ